คุณไงวะดึงบ่ได้พี่น้อง ติด เป็นหยัง
หมุนบ่ได้
เครื่องไปหยัง
สูบติด บ่ได้ดึงจักเที่ย
เสียไปสูบหยัง
จักตัวคนเมียผมมาด้วยกัน
แม่นบ่ มันดึงบ่ได้เลยบ่ดึงเบิ่ง
บ่ ดึงแน่นแล้วมันแน่นนี่ว่า สุดเลย
แกน เขาเวียงมันบ่หมุนครับพี่น้องเดี๋ยวเอาเบอร์ บอกคันมันได้บ่ มันดึงแล้วมันแน่น โอ้ ได้ครับตัวนี้ ใบพัดน่าจะบ่ได้ใส่ เป็นสนิมจับ ใส่นี่พี่น้อง ติดเบิ่ง น้ำมันมันออกอยู่ได้กินอายออกอยู่ อืม เดี๋ยวอันนั่นก่อน ออฟก่อนนี่ นี่มัน
บ่มีหรอกตายแล้วนั่น
ตายแล้วบ่เอ้า
ตายแล้ว
ดึงมึงบัดนี้ นั่นดิ ติดแล้วตัวนี้ จวดจาดพี่น้อง เฮ็ดให้พ่อใหญ่เนาะฟรี บ่มีน้ำบ่ซีนมันสิไปเด้ พอแล้วพ่อใหญ่ครับมันติดแล้วก็พอละ มันบ่มีน้ำอ่ะ เรียบร้อย
ติดแล้วไม่รู้
ติดแล้วง่ายๆ อืม
ใช่แนวนี้ติดเอา
ไป
เออ นี่น้ำมันมันหัว
ผูปลาจักหน่อยนี่ แรงๆนี่หลังปีใหม่
ปลาปีนี้ย่านบ่มี
มีอยู่ดอก
ปลาก็ยังบ่ค่อยมีเลย
มีแต่ปลาคอใหญ่นั่นล่ะ <laughs> อ่าเฮ็ดปลาใหญ่แล้ว